สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะผมกับการแนะนำรถมือสอง ราคาถูกๆนะครับผม ช่วงนี้ก็จะแนะนำรถที่มันมีอดีตราคาหลักล้าน วันนี้เป็นรุ่นยอดฮิตของคนไทยครับตั้งแต่อดีตยันปัจจุบัน ปัจจุบันก็เกลื่อนถนนกันอยู่นะครับผม ก็คือ Benz E-Class รหัส W124 อดีตก็ประมาณ 3 ล้าน นะครับผม ปัจจุบันก็แสน นิดๆ หลักหมื่นปลายๆก็มีแต่ตามสภาพนะครับผม แต่อย่าให้ข้าม 200,000 นะครับผม ยกเว้นจะสวยจริงๆนะลองมาดูนะครับผม นี่ครับผม ก็จะมีโฉมนี้ก็จะมีคนก็จะเรียกว่าโฉม E หน้ากับ E หลัง คือตัว E เนี่ยมันอยู่ด้านหน้าเลขหรืออยู่หลังเลขนะครับผม ส่วนมาก E ที่เป็นรถที่เป็น E หน้ามันก็จะเป็นโฉม ก่อน minor change นะ แต่ส่วนมากมันก็แปลงกันได้นะครับผม ก็แล้วแต่คนชอบนะ E หน้าคลาสสิกดีเหมือนกัน อันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าจะมีตัวเบาะไฟฟ้ากับ เบาะธรรมดานะครับผม เครื่องเบนซินนะครับผม ภายในก็จะประมาณนี้ครับ ครับผมก็ คันนี้เบาะน่าจะทำมาใหม่นะครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวมีลิงก์รถที่ขายไว้ด้วยครับผมมี คนฝากขายรถมา พร้อมรีวิวรถจริง อันนี้โฉมที่เป็น E โฉมใหม่แล้วเนี่ยกระจังหน้าจะเป็นแบบนี้ โฉมเก่ากระจังหน้าจะเป็นเหล็กล้วนๆนะครับผม เป็นโครเมียมล้วนๆ คันนี้ก็สวยงามนะครับผม แต่ราคาก็จะสูงนิดนึง แต่ก็แล้วแต่ความชอบนะครับผม ต้องไปต้องลองว่าไอ หัวหมอนตรงนี้ ยังกดด้วยสวิตช์ลงได้อยู่หรือเปล่านะครับผม จะเป็นอันตัวนี้จะเป็น two-tone มันจะมี2อย่างคือสีเดียวกับ two-tone มีเครื่องเดิมนะครับผมไม่รู้ว่าเครื่องเดิมหรือวางใหม่บล็อกเดิมต้องไปดูที่เล่ม แต่คันนี้ภายในค่อนข้างเนียนนะครับ มียางอะไหล่ให้ด้วยครับ อ๋อนี่ไอ้สามเหลี่ยมนี่เขาเอาไว้ดูว่าชนไม่ชนนะครับผม ก็มีครบ สมัยนั้นเนี่ยรถเบนซ์พวกนี้แอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวาตั้งแต่สมัยนู้นแล้วนะครับ นี่ครับทะเบียนใหม่ด้วยครับ ก็ค่อนข้างเนียนนะครับผม เกียร์ออโต้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ4 สปีดเนี่ยหน้า ถ้าเป็นหน้าเดิมเนี่ยมันจะมีแต่โครเมียมตรงนี้ครับ คันต่อมานะผม เราจะดูไม่ให้มันเกินละ 150,000 นะครับผม ตอนนี้แต่งมาแล้วเป็นเบรกล้อของ BBS แท้พอไม่รู้นะครับ แต่ค่อนข้างสวย ภายในก็ดูดีนะครับผม อ๋อเบาะเป็นตัวเก่าคันนี้ปรับมือนะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ภายนอกดูดีครับผม เปลี่ยนโคมไฟมาใหม่ เกียร์แบบสไลด์นะครับ กระจกไฟฟ้า4บาน กระจกด้านขวาและด้านซ้ายไม่เท่ากันนะครับ กระจกข้าง ออกแบบมาได้แปลกมากเป็นรุ่นนี้กระจก ข้างขวามันจะใหญ่กว่าข้างซ้าย มันน่าจะมีประโยชน์ที่มัน บอกไว้แต่ไม่ได้อ่าน เครื่องเดิมครับผมอันนี้ อ้าวโถไม่ได้อัดไม่เป็นไร นี่ค่ะเอ้ย จะเอาพี่ไม่เกิน 150,000 ครับ นี่คัน E280 บอกว่าโค้ด C นะครับผมต้องไปดูเลข ตัวถังดูนะครับ แต่นี่สีน่าจะทำมานะครับดูจากตรงนี้ไม่น่าจะเป็นสีเดียวกันต้องไปดูรถจริงอีกทีนะครับ อันนี้ที่เปิดไฟหลังนะครับ เป็นสีทูโทน แต่เอาทำไมสีไม่ตรงกันวะเนี่ย อันนี้ขอข้ามครับ ดูคันนี้ไม่ถึงแสนเนี่ยขอดูนะครับ รถสาวใช้รถสาวพร้อมใช้คืออะไรวะ เนี่ยโฉมก่อนเปลี่ยนเนี่ยมันจะเป็น โครเมียมล้วนๆเลยครับ แบบนี้นะครับผม อันนี้มีแต่ภายนอกถ่ายไกลๆไม่ค่อยรู้เรื่องครับผม รถรุ่นนี้ก็จะมี2สเต็ปคือเครื่องเดิมและเครื่อง J แต่ถ้าเกิดสมมติใครมันก็มีข้อดี2อย่างนะผมเครื่องเดิมก็ได้ความเดิม แต่ถ้าเครื่อง J ก็จะได้ความทน ส่วนมากรุ่นนี้ที่เปลี่ยนมาเป็นเครื่อง J เนี่ยเพราะว่าเจอปัญหาเรื่อง ความร้อนนะครับผม ที่จริงรถเครื่องมันทนนะครับผม ออกแบบมาเนี่ยเขาออกแบบมาอย่างดีทนแต่ว่า ต้องดูแล คอยตรวจสอบ เพราะว่าอากาศเมืองไทยร้อนนะครับผมคอยตรวจสอบระดับน้ำอย่าให้มันฮีทแล้วมันก็จะไม่พังเครื่องเดิมนะผมแต่พอพังแล้วส่วนมากก็จะวางเครื่อง J เพราะเครื่อง J มันแรงกว่านะครับผม แรงกว่าเดิมเยอะครับ ติดแก๊สด้วยยิ่งประหยัด เครื่อง J เนี่ยยิ่งฮีทนี่ยังไม่มีปัญหาเลยครับอันนี้เครื่องเก่ามากเป็นเครื่องคาบูยังไม่ใช่หัวฉีดนะ ค่อนข้างที่จะเก่า 120,000เดี๋ยวท้ายคลิปผมมีคนที่เขาฝากลงขายครับผมขายอยู่110,000มั้งถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวจะเอาลิงก์ให้ดูนะครับผม นี่ภายในก็ใช้ได้เครื่องเดิมนะครับ เป็นสีทูโทน อันนี้ก็ดูบ้านๆนี่ออปชันนี้ซื้อที่ปัดหิมะมาด้วยออปชันนะครับผมอดีตมัน3 ล้านนะคันนี้ ปัจจุบันแสนกว่าบาทนะครับผม เป็นรถที่ ฮิตตลอดกาลจริงๆเบนซ์ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็อีกคัน 105,000นะครับผม มีรูปประมาณนี้ 140ไม่ใช่นะ มีไม่ถึง 80,000 เครื่อง J ถ้าวางเครื่อง J มันราคาก็จะลง <coughs> ตอนนี้วางเครื่อง J แล้วก็ไปเปลี่ยนหัวเกียร์มาด้วยครับผม 130,000ภาพดูดีนะครับผมแม็กเบนซ์ เบาะเดิมเครื่องสวยนะครับ อุปกรณ์ตั้งด่านไม่มีแล้ว เบาะปรับมือนะครับ นี่ไอตัวนี้นะตัว บ่งบอกถึงความหรูนะครับผม สวยงามนะครับผม ใช้ได้ ประมาณนี้นะทุกท่านพิมพ์หากันใน Marketplace ผมสอนไปหลายรอบแล้ว เนี่ยพิมพ์ไป W124 ขึ้นมาเต็มเลยไม่เกิน 150,000คันที่เขาฝากขายนะผมนี่คันนี้เลยครับ นี่ทะเบียนครบภาษีครบยาง ปี 2019 ยางปีที่แล้วขาย 110,000 บาท สีน้ำเงินเนียนสวยมากรถเดิมสีเดิมนะครับผม พิมพ์ไปว่าเบนซ์โรงจำปา นะครับ 110,000 เนี่ยเดี๋ยวก็เจอ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ